แล,แล้วกับปุ้นเฮาพี่น้องเป็นตาแซบอี่วะสวัสดีสบายดีเชนเดอร์พ่อแม่พี่น้องบระสบอุปสรุคเดอมืมอนีฮาสิมาเฮดกับปุ้นน้ำกับปุ้นน้ำกะทิเนาะพี่น้องเนาะเพราะวะ่าเป็นบุญเขาเปลือกค่ะแหละต่อจะคลิปที่เฮาไปตลาดมาไปตลาดเท่ากับไม่ได้วาลายเนาะเพราะวะ่าคือว่าิเอาคลิปต่อกันแต่สุดท้ายคลิปมันยาวเกินไปเฮาก็เลยตัดมาเป็นอีกคลิปนึงเนาะพี่น้องเนาะ นีเทาแบบเริ่มข้างหมอแล้วพี่น้องหมอนันกระปดละวายอืป่าซีมาสองลูพี่น,อน้องแต่เขาก็่ได้ใส่เบิร์นะเขาที่ใส่ได้สองตัวตเชียวให้งเดากเพาะใส่ได้สองตัวเพราะว่าคุนจีเอาไก่ผสมน้ำเนะาะกัครั้งแรกที่เคยเห็ดว่าเอาไก่กับป่าเห็ดน,น้ำแกงกับปุ้นเพราะว่า ปกติค่ะจะฉีดแต่ไก่กับพอไก่ปลางพอปลา,าแบบสูตรไผ่สูตรมนันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราต้มไว้แต่กลางคืนละไก่ก็เลยว่าจะเอามาใส่น้ำก็เลยจีเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันจะเป็นเจ๊งไถ่มันช่แซ่บหรือเป็นตะกินบ่เนาะเอ่ะแหเบิ่งเด้อความบนะ่จักเนาะถ่ายผู้เดียวอีกแล้วพี่น้องเอาลงเองน้ำฝนแล้วค่ะเอาลงเลยอือ สองตูบักง่ายเดี๋ยวเขาจะเอาประแดกลงนะดีเด้อบันนี้พี่น้องประแดกเขาตอกมาแล้วนะเอาแต่น้ำก็ใส่ลงไปเพื่อความหอมนะก็ปุ่นน้ำปลาใส่ซ้ำใส่หลายเนี่ยนาะพี่น้องเราพอเหมาะเขาใหญ่ใส่ไปเลยก็ได้พอมันจิบโอเข็มยานเขาได้เติมอีก เพมไปนะพี่น้องเนาะจนปลาสุกปลาเปื่อยเขาจึงเจเอาปลามาแกะและ้วตำเห็ดเนื้อม,นะมันเนาะไม่เปนะ็นเนื้อเนาะก็เห็ดน,น้ำกระปุลทะเลว่าผิดว่าถือเด้อพี่น้องเด้อนี่ของใส่น้ำกระปุนเฮาพี่น้องกระเทียมหอมบัวเนื้อไก่ไก่ลาดบ้านเขาเองเนาะนี่ ปลูกเองเนาะส่วนอปุยน่างาม,งาม <Yeah. S 1> พี่น้องเวาทั่ว่อยไว้ตู้เย็น mm hmm. เตรียมเครื่องมาแล้วพี่น้องพี่น้องจะเจ็บหัวน้ำอีกแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหน้าะทิกันะ มัาข yeah. ุ่นกันไหยเพราะว่าเขาบดได้สันมันสันบดได้สัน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 เจียวไปดูตุนนี่คือขนาดมัน อ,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 นะอนะุ่นบ่อใหญ่เพื่อพี่เพื่อน้องเลยเนาะพี่นนะ้องเนาะมาเห็บให้ฉันเป็นบุญบ้านบ่อใหญ่เนาะบางบ้านจะเห็บบางบ้านไม่เห็บเจ้ากัสบสมุตาก็อย่างนี้แหละปากมันฝุดเราจะียวไปทาเลยเหมาะฝุดในทีเลยเนาะไหน มะพริกนี่มันเขาบ่มีนแบบเป็นน้ำอย่างก็ซื้อน้ำใจเนาะแต่ว่าเขามกพริกที่เขาเจียวมาแล้วกับมาสันเอามาตอกมากรองเอาตัวนี้พิคักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพริกแห้งเขาเจียวเองอหอมเพราะว่าเขาบ่มีรพริกสีหรือแบบพริกอันนี้ สีเผ็ดหน่อยพี่น้องเผ็ดแหงเลยได้นีนเอาตึอมอีกอยังมันก็นเป็นสีกระยานกระยานมันเผ็ดอยู่ ไผ่สูตรมันเดอ้อของพี่น้องขขงแม่ของพ่อแม่พี่น้องอันที่สูตรจังไดเม่นบอกเขาในเดอ้อของเขาแม่นมันเหมาะฟูดเขาไปที่จริงสิเลยเม่นบอกแต่ละคลิปในเดอ้อเพื่อเขาเสียเอานนำมาเป็นบทเรียนฮิตในคลิปต่อไปเปลี่ยนสูตรใหม่พ่อแม่พี่น้องนะ เจียวเลยเจียวไปเลยเจียวจนมันซุกจนมันหอมคุณพี่น้องเอาจึงเสียวเนื้อปลาลงแล้วกันเนื้อไก่สูตรนี้มันสาวหนึ่งเห็ดกินเลยเลยเนาะดีเนื้อปลา อยากได้บทยั้นใหม่คือพี่นอ้องเมียนบอกเนีด่ด้เนี่ยลายเนาะเนี่ยเขาสหลายเน่เพราะว่าหม้อใหญ่แหงเขาจะเจีจีมันหอมเนาะเดี๋ยวมาทาเบงตอนมันสุกพอดีนะเมื่อกระเทียมหอมบัวเขาสุกได้ทีเนาะพี่นอ้องหอมรดนะเขาจะจรงไมันบบมีมือ ช่วยเอาลงเอาลงไปเลยเนื้อป่าหอเนื้อป่าได้พี่น้องเห็ดผูเดียวมันก็นจะประมาณนี้ม,นมีคนถือกล้องหายขอเนะมาสูตรให้สูตรมันด้วยเอาเห็ดต่ำ เอาเห็ดมาตลอดนะกระดุนๆเหดกินเถอะกระโปงมัคนค่นโดมีบุญบ่มีงานกับบ่ไว้ได้เห้กินนั่ายขวบให้มันหอมๆคือเก่าอันนี้กับเป็นเนื้อไก่เนาะที่ว่าต่ำแล้วเนื้อไก่เอาลงพร้อมเลยก็ได้ ปกติเห็ดมีแต่เนื้อป่าเนาะบุกคอยเอาเนื้อไกม่มาผสมฮักวันนี้แมันเอาเนื้อไกม่มาผสมเป็นครั้งแรกเลยเนาะพี่น้องนะครั้งแรกที่เห็ดสีไฮเป็นมาซีมน้ำกันมันจะเป็นรสชาติแตงไทยหอมค่ะพี่น้องหอมอี๋ ทหอมกระเทียมหอมหอมบัวหอมไปเบิดทุกอย่างหอมน้ำสุกโอ้ยหาใส่ก็ได้แล้วจริงสิ จเจียวไปก่อนเด้อซุกแล้วเจเอาลงหมอ้อหน้าปลาเขากะซุกแล้วก็หอมได้ทีแล้วพี่น้องตักลงหม้อเลยเนาะทำอิฐเท่าว่าจะข้างหม้อแล้วให้หม้อฟุดก่อนจึงตักลงแต่ว่าเขาจะเจียวเอาหน้าเขาเลยตักเพราะว่ามันบมนีเต่าว,วางเลยตักลงเลยแต่จึงงิมาข้างมาเดียวข้างฟุดมาเดียวเนาะกลางกลางกลาง มันจะบวแดงปันไดเดีย๋ยวเขาขออนุญาตทีหลงมาัตย,ย์เด้อเพราะว่าผมมีมือจับเอาใส่แล้วเขากะซิมาเจียวเอาหน้ากระพื่อีอเทียอะไรนะแต่ว่าเพิ่งซื้อมันบวแดงปกติเขากะเจียวเท่าน,นึงเรียวแล้วก็เรียวเลยแต่วันนี้มันหลามีก้อน นี้เบิงนะ่งหนาปุ่นเนาะแต่เสียบอกพี่น้องม,มีแต่เนื้อเนาะพี่น้องลายทาเจียวออกมาอีกให้มันหอมกว่าเก่าเพราะถ้ากะทีฟุต อทิ่ดจนหอไมไนักพิ้องน,นะแล้วก็เอาบักพริกลงลื่หอมแง่อีอเอาหลาอีกทหนึ่งอาชีบสะดวกกันไนด้ด้อเพราะว่าเขาจักมืเดียว ปวดและหอมได้คือแล้วนะพี่น้องนะข้างกัน,นี่ลงหม้อเลยอุ่นขแหงขีดข้างหมอ้อคืนเนาะนี่หม้อใหญ่เกินเนาะพี่น้องเนะาะเอาบ่มีตีนไก่มาใส่ซ้ำเอาไว้ยุตตลาดบ่มี นี่ก็คือสีแพงม่ขีมุกขีมุกคาสนุกมันขี้หมอฟุตกะได้ทีละ่ะหมอฟุตเดิมหมอไงหลายนั้นฟุตแน่นี่ก้อนเลือดเขาจะใส่หมอน,น้ำแกงกับปุณน้ำนะ่าคอยใส่ใส่สิสำเร็จละ่ะก้อนเลือดนั้น เราทาแต่หมอกดุดนี่แล้วแล้วนะพี่น้องเนาะหมอกุดฟดว่ามันรุนลรยก็ตากใส่ทยรหน้าเลยใส่ละาเก็นไกนะ่แบบว่าหน้าเนื้อคุณคุณ ในเดานวองนีพอละจุงแห้บพอน้ำกินแล้วแล้วกับปุนเฮาพี่น้องเป็นดัซเซบีบอ่ะแทนที่มันก็ต้องมีบักปีลักกะบักทั่วอย่างโน,นต่วาเขาใส่ผักซูผักกระลำอย่างไปลักกะแล้วเพราะว่า สีบม่มีปีแพงหลายแล้วก็ะทั่วงอกทั่วงอกส่วนหนึ่งบกกินทั่วงอกกันนีงก็ได้บักชัวแก้มบุได้สวยแล้วก็สีมากินน้ำนี้เลยมาเด้ยอยๆเพราะนายพี่น้องปาเนี่ยไปดูคนเรื่องน้ำหลังมูเนาะว่าตักไปทางบ้านอื่นแน่ละก่อนแม่ก็ขับเกวไปกินวันนั้นนะ้องจะพอน้องกินกันพร่อหงอหนึ่งพรองรึก่อน ความเปลี่ยนได้วอเปลาเปลี่ยนยยกค้าขายเกลือนั่นนะเพียงแซ่บหนองานย่องเลยอยู่ว่าแซ่บมืนกันเะรกินกันเนี่ ีมาพี่นอนะ้องเนาะเรียนพอน้องกิมกินหายพอนกิมขึ้นบนพี่น้องสบายดีสบายดีเพป็นค้าเอาน้องกิมเบิดมือเนาะแต่ยิีเตือนแบงคงมาเข่าก่อนกินว่าขับปบนพี่เพนมาซีมบึงเดฟบ,บักคัวกับกับกปีแซบอยู่บ่เซฟยีเมเย์่าแซบ ตลอดอยู่ค่ะแล้วปุ๋ยน้ำปุยแซ่บปะแซ่บอ่ะแซ่บเนี่เนื้อไก่เนื้อปลาน้มปลากุ้ไก่ปูนกันแซ่บขนมจีนขนมจีนอื่นเนาะขนมจีนขนมขนมจีนน้ำยาปะเขาเรียมันมันเป็นงานบุญโมยนาะปกติเราต้องมีแขกคนมาเลื่อนไลน์ปีนี้เขาเห็ดกินเองกับยายพีใหญ่น้องเนาะแล้วก็กินซัมนี่หลยฮะ แม่กำลมากินตัวที่สองเลยสองมาแม่บักปากอะไรรอบจดเต็มปากสบายดีสบายดี้าป่าแอบบอกแล้วบอกแล้วต้องรเปิดงานจะไปปิดสันกดเ็ได้เลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ